ฮัลโหล สวัสดีครับผม วันนี้ก็อยู่ผม SunShine Channel อยู่ในเกม One Punch Man 0.1 นะครับผม วันนี้ก็เป็นวันที่ 17 นะครับ ที่อยู่ในเซิร์ฟเวอร์นี้ พลังของผมก็7ล้าน5อยู่อันดับที่ 65 ณ ตอนนี้นะครับผม แล้วก็ อันนี้ผมครบแล้วนะ ไอเทมเนี่ยก็คือหินพัฒนาฮีโร่ UR ผมครบแล้วนะครับคนดูขาดอีกแค่ จริงๆแล้วขาดแฟตด้วยนะ ผมไม่มีแฟตนะครับคนดูSSR ผมไม่มีเจ้าแฟตนะครับ ผมไม่มีเจ้าแฟตประกายแสงนะ ผมก็เลยไม่สามารถจะขึ้น UR ได้ เพราะงั้นแล้วผมน่าจะยังไม่ได้ทำตอนนี้นะครับ ผมน่าจะ ทำอีกนานนะคนดู น่าจะรอไอ้เนี่ยรีนะ เนี่ยรอรีน่าจะวันที่1นะครับ ผมน่าจะมาเอาแฟตนะครับ ตอนนี้มันเอาไม่ได้นะ อัญเชิญพิเศษเหรอ อัญเชิญพิเศษเปิดแล้วก็ ไม่น่าจะได้แฟตแล้วนะคนดูอ่ะไม่เชื่อดูนะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู นี่ ไม่มีโอกาสได้แฟตแน่นอนนะคนดู ถ้าไม่ใช่ตัวเมืองนะครับ กดปุ๊บนะเห็นยัง ไม่มีกระตุกไม่มีอะไรก็คือไม่มีได้แฟตนะครับ ไม่ได้อะไรเลย เดี๋ยวผมกดให้ดูอีก10ครั้งนะครับคนดู600นะ ก็คือไม่ได้เหมือนกันนะคนดูใบตัวแดงมันยาก มันต้องไปสุ่มตัวม่วงนะครับ ตัวม่วงมีโอกาสออกเยอะกว่าตัวแดงแบบ100เท่านะคนดูนะ ทุกคนกำลังมองดูร่างกายของฉันอยู่ ใครๆก็ต่างมองดูอยู่นะ
みんなが俺の肉体を見ている。
จรวดอร่อยนะครับ
みんなが俺の肉体を見ている。
ตัวนี้ผมก็ไอ้ได้ดาวบวกก็ดีนะคนดู มันก็โหดอยู่นะ แต่มันไม่ได้ไง อันนี้ก็ไม่มีแฟลชนะคนดู สุ่มไปก็เท่านั้นนะครับ ปึ๊บปึ๊บ โอเค วันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับผม ก็จะมาฟาร์มเหมือนเมื่อวานเหมือนเดิมเลย ก็คือทุกคนจะเห็นคลิปแบบนี้ไปอีกนานจนกว่าจะเวล85นะครับ หรือว่าจนกว่าจะได้ฟาร์มของแดงนะครับผม ตอนนั้นก็จะได้ของ ถ้าผมได้ของแดงแล้วผมจะได้สู้คนอื่นได้ ก็คืออย่างนี้นะครับผม ตอนนี้ก็ต้องเป็นอย่างนี้ไปก่อนทุกวันทุกวันทุกวันนะครับคนดู หวังว่าจะไม่เบื่อกันนะครับ แล้วก็วันศุกร์วันเสาร์ก็อย่าลืมมาดูผม stream นะผม แต่ครั้งก่อนผมขอโทษด้วยนะครับคนดูพอดีผม อกหักนะผมอกหักวัน <laughs> ก็คือ อกหักตอนวัน stream เลยนะคนดู ผมก็เลยไม่สามารถขึ้นได้นะ คือ มันร้องไห้มันเสียใจอ่ะคนดู <laughs> มันก็เลยแบบไม่สามารถ stream ในวันนั้นได้ ผมต้องขอโทษณที่นี้ด้วยนะครับ ก็อย่าโกรธกันเลยนะคนดู มันเสียใจจริงๆคนดู มันแบบ <laughs> นั่นแหละนะ ผมอธิบายเยอะไม่ได้นะคนดู เดี๋ยวมันจะร้องไห้นะ ผม sensitive กับเรื่องพวกนี้ ก็ขอโทษนะ รอบหน้าผมไม่บิดแล้ว รอบหน้าผมไม่บิดแล้วคนดู ไว้ใจได้ แต่รอบหน้าผมไม่ไหวจริงคนดู นั่งซึม นั่งงอม ไม่มีเสียงอ่ะ แบบ กระตุ้นไม่อยู่อ่ะ ก็คือแบบไม่มีอารมณ์อ่ะ ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ แต่รอบหน้าไม่มีหนีแล้วนะ รอบหน้าจะเห็นผม แน่นอนเลยไหมครับ เต็มๆนะครับคนดู ตึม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 อันนี้ก็มาเล่นดวลนะครับผมศึกดวลนะผมก็จะต้องเล่นให้ครบ4รอบนะครับเพื่อที่จะได้ไปตีคนอื่น ในศึกดวลรอบหน้า ผมก็กินน้ำดัดลมนะคนดูค่อนข้างที่จะ ซ่าชื่นใจ มากๆอร่อยด้วย แต่ผมกินแบบไม่มีน้ำตาลนะ เพราะว่าผมช่วงนี้ผม ยังไงพวกนี้แบบผมปั้นหุ่นฝึกหุ่นอะไรพวกนี้ไว้อะก็เลยแบบไม่กินแบบน้ำตาลดีกว่า ทีมนี้ผมว่าน่าจะชนะสบายอยู่นะ ถ้าฝั่งนู้นอาวุธไม่3ดาวนะคนดู สตัน2อย่างนี้ก็ ตายง่ายมาก โอ้โห18ล้าน โคตรง่ายเลยทีนี้ ง่ายเกิน โอเคสวย ต่อไปก็ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เฮ้ย8ล้าน8หรือ18ล้านวะหน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนโอเคล้าน8ไหวอยู่นะคนดูผมน่าจะไวกว่าปะขอไวกว่านะ แต่ไม่รู้ผมจะแพ้หรือเปล่าโอ้โหผมชนะอยู่ ชนะน่าจะเพราะยุงแหละมั้งนะคิดว่า ต่อไปก็เป็นศึกดวลฮีโร่นะครับผม680,000เราตีชนะแน่นอน ปุ๊บ โอเคสวย680,000นี่ชิวๆนะคนดูถ้ายิ่งมีแฟตถ้าทีมผมมีแฟตนี่ยิ่งชิวเลยนะ เนี่ยเขามีแฟตอ่ะมันก็เลยแบบเล่นยาก ปุ๊บกดข้ามไปเลย เพราะรูดเด็กมันหนานะคนดูหนามากๆด้วย เยี่ยม ปุ๊บ ต้องเล่น4รอบแล้วนะคนดูมันเล่น6รอบไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่า เราจะต้องเข้าไปตีนะไม่งั้นเราจะไม่ได้เพชรเราจะไม่ได้ของนะคนดู อุ้ยฝั่งเขามีดงวิดิคุโยะด้วยว่ะ อันนี้ก็เกินคาดเหมือนกันนะเนี่ยแต่ผมไม่มีไง ถ้าผมมีดงวิดิคุโยะนี่คือดีนะ มาฝั่งเขาเปิดก่อน
不愉快消えて。
โฟโยคาเคเตะมา ปึ๊บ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  ผมอยู่ damage นะคนดูดู damage ทีมเรานะว่าเราตีโล่เขาเข้าไหม พลังห่างกันเป็นล้านขนาดนะ ปึ๊บปึ๊บฝั่งเราเริ่มก่อน
受けてみろ。
ฝั่งเขาเริ่มก่อนนะคนดูน่าจะไอ้นี่ปะ
消えて。
ไอ้ซุยริวมั้งน่าจะเริ่มก่อนเพราะมันอยู่หน้าแฟต ปึ๊บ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 โอเค โดงโคนิโคโยปัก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  ติดไหมกระดูกหัก ติดนะคนดู part 2ด้วยนะเนี่ย
不愉快。
โอ้ย เฮ้ย มันเอาทัตสึมากิมาจากไหนวะเท่จริงๆเลย มันตาเราบุกปากเขาให้ damage 1 ล้าน หายไหม ไม่หายนะคนดู แสดงว่ามี เดี๋ยวลองดูนะลองดูไอตรงวินโคโยเราน่าจะโหดอยู่ มาครับตามด้วยทัตสึมากิฟูยุคายเฮเตะ ปัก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 120,000นะคนดู ดงวินโคโยปึ้งเขาให้ ไม่ทะลุเกาะเลยนะคนดู ยากอะไรอย่างเงี้ยยากละ ไม่รู้เกาะอย่างเงี้ยยากละเอาเป็นว่ากดข้ามแล้วกันนะคนดู ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะชนะหรือแพ้นะเพราะฝั่งเขาก็ตัวโหดอยู่นะมี UR ตัวแบก ผมไม่มีตัวแบกนะ เลยไม่ชัวร์ว่าผมจะชนะหรือเปล่า แต่โล่เด็กของผมมันโล่2 คูณ 2นะฝั่งเขายังคูณ 1โอเคเราแพ้นะคนดู น่าจะแพ้ซุยริวนะน่าแพ้กับไอ้ซุยริวอะดงวินโคโยอะ ไป ยาวๆเลย ฮีโร่นี่ผมไม่ค่อยชนะหรอกกาก แต่ถ้าไอปีศาจอะผมสู้ตาย ผมบอกเลยแต่รอผมได้แฟตก่อนนะถ้าผมได้แฟตนี่ผมก็สู้ตายเหมือนกันนะคนดู จะบอกให้ผมให้หมดอะให้หมดทีมอะ ขอแค่แฟตตัวเดียว แต่มัน ไม่เพชรมันก็ยังไม่พอนะคนดูเพชรไม่พอเราไม่มีตัวละครนั่นนะ ผมก็เลยไม่สามารถทำได้ โอ้โห ตัวอย่างตัวเมตานั้นเลยน่าจะแพ้แหละกดข้ามๆไป ชนะแพ้ชนะแพ้ชนะแพ้เสียดาย เพราะเขามีทั้งอะตอมิกมีทั้งแฟตมีทั้งซอมบี้แมนมีทั้งซุยริวนะตัว damage หลายตัวมาอะ ฮะ พลังเขาน้อยบ้างคุณดู เห็นมันชนะเฉยเลย ชนะแบบจังไดนี่ ชนะแบบงงๆปึ๊บปึ๊บอันนี้กดแล้วใช่ไหม ต่อไปแล้วก็ฟาร์มไปเท่าไหร่ฟาร์มไป 2,200แล้วก็ฟาร์มต่อ ก็ต้องไปฟาร์มตาเหมือนอีกเช่นเคยนะคนดูรอบนี้ผมจะ ใช้น้อยแล้วนะเพราะว่าแบงค์หมดนะคนดู แล้วผมก็สุ่มตัวดำไปแล้วนะครับนี่ผมซื้อไปแล้วนะเดือนเนี้ย สุ่มไปแล้วด้วย <coughs> น่าจะใช้ให้หมดเท่าที่มีแหละตอนเนี้ย ปึ๊บปึ๊บ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด น่าจะใช้ <coughs> จนกว่าจะได้แฟตประกายแสงนะคนดู ทุกคนได้เห็นแฟตประกายแสงผมแน่ครับ ผมน่าจะดันพลังให้เยอะที่สุดนะเท่าที่ทำได้นะ แต่ไม่รู้จะดันได้เท่าไหร่ เดือนหน้านี่ผมไม่แน่ใจว่าตัวอะไรเข้านะคนดู แล้วก็คลิปหน้านะครับคลิปต่อไปก็คือวันที่18เดี๋ยวผมจะมาสอนเติมเงินนะ ผมจะมาสอนเติมเงินให้ดูอีกรอบหนึ่ง สอนสมัครด้วย สอนทุกอย่างเลยนะ ในคลิปหน้า วันที่ ไม่ใช่วันที่ดิ ถ้าเป็นในเกมก็วันที่18นะคนดู ผมจะมาสอนนะครับ ผมจะไปฟาร์ม การ์ดนะครับผม ปุ๊บปุ๊บ เผื่อได้การ์ดทองนะ ผมต้องการการ์ดทองมากแล้วนะ วันนี้ผมก็น่าจะต้อง auto farm การ์ดทองนะคนดู โอ้โห ระดับ C ผมอยากได้การ์ดทองแบบ ระดับ S หรือไม่ก็การ์ดทองดีๆอ่ะ ไม่ได้เลยทีนี้ ได้แต่ของกากทั้งนั้นเลย ป่องม่วงผมมีเยอะนะคนดู ก็คือได้ยาวๆอ่ะ ปุ๊บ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  ไหนมีอะไรให้ใช้บ้าง วันนี้ใช้ได้ กดใช้ไป แล้วมีอะไรให้ใช้อีกบ้าง ปุ๊บปุ๊บ ไม่มีแล้วนะคนดู ไซตามะโอเค
趣味でヒーロー。
รับ ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็ปึ๊บ โอเค ต่อไปก็ขาดอีก2 ปึ๊บ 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 อันนี้ผมกดเพิ่ม speed เลยนะ ไอ้สองที่ผมกดเพิ่ม speed เลยนะคนดู เพราะมันช้านะครับ refresh ฟรี ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค ทักษะไม่พอ อันนี้ก็ไม่พอ อันนี้อะไร โอเครับ โอเค ต่อไปก็ฟาร์ม เขาเรียกว่าอะไรนะ ใบรับรอง ปึ๊บ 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 โอเค ฟาร์มใบรับรอง ปั๊บ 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 เรียบร้อย ฟาร์มใบรับรองทุกอันเลยนะคนดู เพราะว่า <laughs> เราก็ทำอะไรไม่ได้นะ อยากฟาร์มใบรับรองนะครับผม ฟาร์มเผื่อๆไว้ เผื่อตัวใหม่มันจะได้อัพแบบ อัพไวๆไง ทุกคนเห็นจนเบื่อแน่ เห็นจนเอือมอ่ะ100 วันอ่ะ แต่ผมก็ต้องทำให้ครบ100 วันนะ ไม่ว่าคนดูจะน้อยจะเยอะจะยังไงผมก็ต้องทำให้ครบ100 วันนะคนดู เพราะมันเป็น challenge ที่ผมตั้งขึ้น ผมอยากทำคลิปทุกวันนะ
今日の目的は皆殺しじゃねえんだよ。
เพราะว่าผม จริงๆแล้วผมชอบทำคลิปนะ ชอบคุยกับคนดูอะไรเงี้ย ผมชอบ stream นะ คุยคนดูแบบ คนดูคุยมา ผมคุยกับคนดูอะไรเงี้ย แบบมันสนุกนะ แบบ คือยังไงคือแบบ คนดูรักผม ผมก็รักคนดูอ่ะ
今日。
ประมาณนั้นแหละคนดู 73 74 75 76ไหม โอเค 76 76ได้ โอเค ต่อไปก็นี่ ใบรับรองนี่จำเป็น นี่ฟาร์มไปเลย ปึ๊บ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  เพราะว่าเรามีใบรับรองเยอะ ยิ่งดีนะคนดู อันนี้ก็ฟาร์มไป ฟาร์มไปจนกว่าจะได้อ่ะ ตุ๊บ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  ครบ30ครั้ง โอเค ก็อีก30ครั้ง แล้วก็ อีก30ครั้ง ปึ๊บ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  แล้วก็ อีก30ครั้ง ปึ๊บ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  แล้วก็นี่ยาวๆเลย ปึ๊บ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  แล้วก็ปึ๊บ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  ครบไหมครบไหม537แล้ว ปึ๊บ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 โอเคครบ1อันปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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 โอเคแล้วก็96ปึ๊บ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 เรียบร้อยหมดนะคนดู แล้วก็กดไป แล้วก็มาซื้อปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ปึ๊บปึ๊บ อนาคตอาจจะประมาณเดือนหน้าไม่ก็2เดือนกว่าๆก็จะมีอัปเดตเซิร์ฟเวอร์3ด้วยนะคนดู น่าจะมีอัปเดตอะไรเยอะแยะเลยนะที่ผมคิดไว้น่าจะเพิ่มตัวละครใหม่มาอะไรเงี้ย ผมก็ไม่ชัวร์นะต้องรอติดตามนะคนดู รับมา รับมา รับมาใครจะเข้ากิลก็สามารถติดต่อใน Discord มาได้นะคนดู on ก็คือถ้าไม่ on 2วันผมก็เตะออกปกตินะครับคนดู2วันผมก็ไล่ออกไล่ออกนะครับ1วันอาจจะติดธุระแต่ถ้า2วันนี้ก็คือไม่เล่นแล้วนะครับผม ในนี้3วันก็ไล่ออกไป นี้2วันก็ไล่ออกไป อันนี้2วันก็ไล่ออกไป โอเค เรียบร้อยต่อไปก็กดขอ ซุยริวผมไม่น่าจะได้ทำนะผมน่าจะมอบไปแล้วกัน ปึ๊บเข้าให้ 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 ต่อไปก็เฮ้ยไม่เห็นยัง ขอก่อนขอก่อนปึ๊บ แล้วก็ปึ๊บ แล้วก็นี้ก็ปึ๊บ ขอให้ไปแล้วก็ขอมาให้ไปแล้วก็ขอมานะ ปกติ ปึ๊บ ดีไปเหมือนเดิมทุกอย่าง คลิปบางคลิปผมก็จะไม่ตัดนะคนดูแบบเป็นเรียวๆนะคือวันนั้นผมทำอะไรบ้างแบบเรียวๆนะอาจจะไม่ได้ตัดแต่ถ้าทำคลิปแบบว่ารวมคลิป100วันทีเดียวอันนั้นอาจจะตัดนะคนดู ก็คือตัดไปแบบตัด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 จนเหลือประมาณ1ชั่วโมงอะไรประมาณเนี้ย แต่อันนี้ แบบเรียวๆนะลงวันต่อวันแบบว่าวันหนึ่งวันผมทำอะไรบ้างแบบเรียวๆเลยแบบว่าไม่มีตัดต่อนะคนดูอาจจะมีตัดบ้างบางครั้งแบบว่า ติดธุระหรือว่าอะไรนะก็จะตัดหรือไม่ก็แบบช่วงเติมเงินหรือว่าช่วงแบบ ติดธุระอะไรนี่คนดูก็น่าจะตัดไป สักแป๊บหนึ่งอะไรอย่างนี้ แต่ถ้าไม่มีอะไรก็จะไม่ตัดแบบยาวๆนะคนดูแบบดูไปยาวเลย ปึ๊บปึ๊บทาสู้กิว ปึ๊บปึ๊บ ตีไปเรื่อยๆนะคนดู ผมว่า เท่าที่ผมคิดนะผมทำคลิป100วันใช่ไหม ผมว่าถ้าวันที่100อ่ะผมน่าจะเหลือว่าผมคนเดียวนะน่าจะเหลือผมคนเดียวในเซิร์ฟนี้นะ หมายถึงว่าแบบที่แบบเล่นมาด้วยกันกับผมอ่ะเมื่อก่อนตั้งแต่แรกๆอ่ะน่าจะเหลือผมคนเดียวในเซิร์ฟนี้แหละ ไม่แน่ อาจจะแบบ ผู้ผดุงยุติธรรมอยู่คนเดียวโซโล่ นะครับ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บโอเค ผมว่าพอได้ของแดงอ่ะ ผมน่าจะทำให้ยุงก่อนนะ ตัวแรก แล้วต่อไปก็ ทำให้ ตัว damage อย่างราชา UR หรือว่าตัว damage สายตัวอื่นนะคนดู อาจจะไม่ได้เอาโกเกสึเข้ามานะ อาจจะเป็นตัวอื่น อาจจะเป็นสายเทคนิคอย่างเจนอสอะไรพวกนี้นะคนดู ที่ผมคิดไว้นะ ผมก็ไม่ชัวร์แต่ผมก็ชอบเจนอสเพราะมันเท่ อย่างเดียวเลย ส่วนที่เหลือเฉยๆนะคนดู ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ แล้วก็ต่อไป เอ๊ะ ยังไม่ได้รับอันนี้เลยนะ รับกิวอะ นี่ ภารกิจ ปึ๊บ ปึ๊บ ใครอยู่เซิร์ฟ7เซิร์ฟ6แล้วก็เซิร์ฟ เซิร์ฟ5เซิร์ฟ6เซิร์ฟ7ก็สามารถมาเข้ากิวผมได้นะ ถ้ายังไม่มีกิวอะ แต่ขอเล่นทุกวันนะคนดู ไม่ทุกวันก็เล่นบ่อยๆ ก็ได้ นะครับ ปึ๊บเข้าให้ ปึ๊บ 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 สวย ปึ๊บ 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 สวย ขออนุญาตนะคนดู มีคนโทรมานะครับ
A few moments later.
โอเค มาแล้วนะคนดู พอดี พ่อผมเขาทำมือถือไม่เป็นนะ ให้เรียกผมไปดูนะครับ แต่เดี๋ยว ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้ว โอเค ผมก็ น่าจะจบคลิปเท่านี้แหละคนดู รับพลังงาน ครบไหมครบ100 ผมก็จะเล่นครบ100อย่างนี้ทุกวันนะครับ อีกเท่าไหร่ อีกเท่าไหร่นะ300 อีกประมาณ500นะคนดู น่าจะวันนี้แหละ เมื่อ85ผมก็น่าจะไปฟังของแดงรอคลิปต่อไป โอเคนะคนดู ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำให้ถึง100วันนะคนดู สวัสดีครับ